หงส์แดงลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจในตัวโอลิเวอร์ อาร์บลาสเตอร์ กองกลางดาวรุ่งจากสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพ โดยกองกลางวัย สิบเก้า ปีนั้นย้ายกลับมาค้าแข้งที่บามอลเลนอีกครั้งหลังคริสไวเดอร์เรียกตัวกลับจากการยืมตัวกับพอร์ตเวลก่อนจะถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวในฤดูกาลนี้ ด้านอาร์บลาสเตอร์ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้แทบจะในทันที โดยได้มีส่วนร่วมกับ สาม เกมหลังสุดนับตั้งแต่เข้าเดือนมีนาคมเป็นต้นมา โดยแข้งวัย สิบเก้า ปีนั้นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมกับลิเวอร์พูลในวันพฤหัสบดีนี้ท่ามกลางข่าวความเชื่อมโยงที่ระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกำลังติดตามดูฟอร์มการเล่นของตัวเขาอยู่อย่างใกล้ชิดในตอนนี้ นอกจากนี้ Daily Mail ยังเปิดเผยว่านอกจากหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้ว เวสต์แฮมยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าก็ให้ความสนใจในตัวอาร์บลาสเตอร์เช่นเดียวกัน และพร้อมจะแย่งตัวดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ขณะที่ทางด้านคริสไวเดอร์ผู้จัดการทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็หวังรั้งตัวดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของพวกเขาไว้กับทีมต่อไป แม้ทีมจะต้องตกชั้นก็ตาม โดยหวังให้แข้งเด็กรายนี้ก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์หลักของทีมในอนาคตข้างหน้า